เดี๋ยวใส่เลยเอา
<laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มายด์ ปอน Channel นะคะ
แนว
วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นนะคะ ก็คือเกมกินผลไม้นะคะ กินของเปรี้ยวแล้วก็ใครที่สีหน้าออกนะคะ จะโดนทำโทษ บทลงโทษของเรานะคะ ก็คือนี่นะคะ ก็คือฐานใครแพ้ต้องโดนป้ายหน้าหนึ่งทีนะคะ ผลไม้ของเรานะคะ ก็จะมีมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ นี่ เพิ่งเก็บสดๆเลยนะคะแล้วก็มีมะม่วง
น่าย่อย
อันนี้ก็เก็บสดๆจากต้นเหมือนกันนะคะ
มะม่วงอะไร
อันนี้มะม่วงอะไรนะ มะม่วง
น้ำดอกไม้นะครับ
จากเอ่อจากบ้านยาย แล้วก็มีเชอร์รี่ เชอร์รี่ต้นหน้าบ้าน แล้วก็มีมะนาวนะคะ มะนาว แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ทุกคนนี่ เราจะหยิบคนละอันนะคะ ใครแพ้ต้องโดนป้ายด้วยถ่าน เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะทุกคน
อย่างแรก
อย่างแรกเอา
อันนี้ของเบาๆก่อนนี่เชอรี่
เอา basic basic ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เอาเชอร์รี่คนละลูก เขาเอาลูกนี้
เลือกที่ไม่เปรี้ยวกัน
มีเหรอ นี่เอาเอาลูกนี้นะคะ ให้วันกินก่อน มองกล้อง เป็นไง อย่าทำหน้าดิอาทิชชู่
ไม่เปรี้ยว
ของเราว่างนะคะ โอเค
มันเบสิกไงเนี่ย
ผ่าน อันดับไป <laughs> มะม่วง มะม่วงแล้วกัน
คนละซีกคนละซีก
นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ
อ่ะ ตาโตๆหน่อยดิตา
อืม
อืม เป็นไงบ้างครับ
เฉยๆอ่ะ มา ต่อไป มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ
นี่นะครับเอาเริ่ม อืมเอาเอามิลี่ มา
อ่ะ เปรี้ยวไม่ไหวแล้ว
เปรี้ยวไม่ไหวใช่ไหมมา นี่ครับ บททำโทษของคนแพ้นะครับ
มาค่ะ ต่อไปมะนาวนะคะทุกคน
นี่นะครับทุกคน เนี่ยไม่เปรี้ยว
ไป ตามไม้แล้วนะ
ตาโตตาโตคือ
มันเปรี้ยวมาก
คนแพ้ก็ต้องโดนลงโทษนะครับ อีกครั้งหนึ่งเชื่อ
ขอบคุณสุดท้ายนะคะ ก็คือ
มะขามเปียก
มา มะขามเปียก คนละอันไหม
รูดเลยเนี่ยรูด
อืม อันนี้ของเขา อ่ะ เต็งเอานี้ <laughs> อ่ะเว้ย
ถ้าคนชอบกินเปรี้ยวเขาก็ไม่เปรี้ยวหรอก
อันนี้ของไม้นะคะ
นี่ของเตี้ย
นี่
นี่
อันนี้ของเขา เอาอ้วนกิน อ้วนกินก่อน
เอาเหมือนหมากฝรั่งเลย
ไม่น่ามองมอง ห้ามยิ้มทำไมนิ่งๆ
อ่ะ
เป็นไง อย่าซีดิ เป็นไง อร่อยเหรอ
อร่อย เอาตาเตี้ยละ อ่ะ
ไหนบอกไม่เปรี้ยว
โอเค
ไหนบอกไม่เปรี้ยวไง
เปรี้ยวไหม
ไหนบอกไม่เปรี้ยว เดี๋ยวอันนี้พี่ปอนจะกินให้ดูอีกอันนึงนะคะ ตะกี้ไม้แพ้นะ โดนลงโทษอีกทีนึงนะ มองกล้อง ทำหน้านิ่งๆด้วย สีหน้าออกเมื่อไหร่โดนแน่ กินอีกกินให้หมด กินอีก
ให้เขาทำโทษนะ
อ่ะ ทำไมอ้วนไม่โดนอ่ะ
ก็เขาไม่เปรี้ยวไง
เบสิกเกินเหรอ
ใช่คราวหน้าต้องหาอะไรเปรี้ยวๆมาเอออืม
โดนอีกแล้ว ผลลัพธ์นะคะก็คือมายแพ้ทุกตานะคะทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มายด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคอนเทนต์ดีๆ อยากให้พวกเราทำอะไรนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย